ปาก เลือกยิงเลือกมู่โดนคานแล้วโอ้โหตัวนี้ถือว่าทางกรพัฒน์ได้ชกด้วยหรือไม่
ดูการวางเท้ายิงของพาร์คดองอูนะครับน่าเข้าจริงๆครับลูกนี้โอ้วิธีโค้งสวยมากนะครับ กรพัฒน์มาเกือบไม่ทันแล้วมันสูงไปแค่นิดเดียวครับโอ้โหสูงไปโซ่รวมในบอลถ้วย
ออสมานเลือกมากลางโชคมาบอลแถว2ได้พากรยิงสวนโอ้เขาฉอก การว่าได้ประตูเลยครับแต่ว่า ไม่ได้ เหมือนจะไม่เข้าเหมือนจะไม่เข้า เจอรุมแย่งบอลเข้าทางของธีรวุฒิดาครับจะสวนขึ้นไหลมาช่องนี้อนันต์ได้สายครับล็อกมาขวาทีนี้มีปัญญาบรรจงแล้วทุ่ง ว่าอุตส่าห์ยิงย้อนแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับอนันต์เจ้าสังวาน
โอ้โห
ติดแล้วมุมนี้เอซ่าเอาลงพื้นสหรัฐปั๊มได้บอลถึงคอลาโด เลือกช่องในของทางเอซ่าได้ปั้นลูกนี้ กรพัฒน์ยังไม่หลับแล้วครับยัง 0-0 อยู่
โอ้โหได้ยิงเข้ากรอบ
แล้วก็จบเกมว่าคู่นี้ทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับ
ก็ต้องแบ่งแต้มกันไปเป็นหนที่2ในฤดูกาลนี้นะครับ Nongbua Pitchaya กับ Lamphun Warriors ครับ